อันยอง สวัสดีค่ะ ทูนะคะ วันนี้นะคะก็จะขออนุญาตนะคะ มารีวิว ampoule ค่ะ ampoule ก็คือ จะบอกว่าอะไร มันคืออะไรอ่ะ มันคือ ชนิดหนึ่งของ Skincare ชนิดหนึ่งแล้วกันเนาะที่แบบว่าเหมือนเขาบอกว่ามันจะเน้นพวกการบำรุงอ่ะ ถึงขีดสุดล้ำลึกมาก ซึ่ง เหมือนก็แบบไปดูตามแบบพวกอะไรเนาะ พวกที่เขารีวิว พวกยูทูบเบอร์หรือแบบ beauty blogger ที่เขารีวิวอ่ะ มันก็มีตัวหนึ่งที่แบบโด่งดังมากเรื่อง ampoule นะคะ ก็คือ Dr. Spiller นี่ สองตัวนี้ สองตัวนี้ สองสูตรนี้ก็คือเป็นแบรนด์เดียวกันนะจาก Dr. Spiller ซึ่ง อ่ะ ก็ด้วยความที่เขาบอกว่าดีใช่ป่ะคะ แล้วก็ไปตามมา ซึ่งสูตรแรกอะที่ทูเลือกใช้อะก็คือ Mountain Creek ซึ่งอันเนี้ยทูเลือก based on ที่ตามผิวทูใช่ปะคือผิวทูอะปกติเป็นคนแบบเหมือนหน้ามันรูขุมขนกว้าง แล้วก็มีสิวอุดตันเยอะมาก แล้วก็แอบมีผด แบบพวกบนหัวตรงเนี้ย แล้วคือแบบพอไปเจอพอใช้ตัวนี้ไปใช่ปะคือแบบเฮ้ย Amazing จริงกับเบล คือมันดีสมคำล่ำลือจริงๆ คือแบบใช้ไปอะประมาณหลอดหรือ2หลอดแรกอะก็คือเห็นผลเลย ซึ่งแบบ มันถามว่ามันคุ้มไหมอะมันก็ มันแพงไป <laughs> คือราคามันแรงมาก แต่คือผลของมันที่มันได้ คือมันดีตามราคาเลยอะ ซึ่งใน1กล่องอะค่ะ มันมีทั้งหมด7หลอดใช่ปะ แล้ว7หลอดเนี้ยก็คือถ้าใช้ติดต่อกันอะมันจะใช้ได้แค่7วัน 1หลอดอะมี2 ml ใช่ปะ ซึ่งเขาอะแนะนำให้เราใช้หมด และเพื่อประสิทธิภาพที่มันแบบอยากเห็นใช่ปะ มันก็ต้องใช้หมดถูกปะ แล้วถั่วก็เลยอ่ะทดลองตัวเนี้ยเป็นกล่องแรก เป็นสูตรแรก เนี่ยค่ะ ก็คือน้องเขาก็หมดไปแล้ว ซึ่งมันดีจริง แล้วรูขุมขนนะมันก็กระชับจริงด้วย ก็คือเนี่ย อันนี้คือลองใช้ก่อนที่จะแบบมา แนะนำทุกๆคนนะคะ ซึ่งกล่องเนี้ยค่ะอยู่ที่ประมาณ 2,200 ราวๆนี้ ค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งพอใช้เจ้าตัวเนี้ยไปได้ประมาณครึ่งทางก็รู้สึกว่า เฮ้ย Dr. Spiller มีของว่ะ เราก็เลยแบบอ่ะ คนผิวคล้ำๆอย่างเรานะคะ ก็อ่ะ จะไปลองสูตร Brightening กันบ้างนะคะ อันนี้เป็นสูตร White Effect ค่ะ ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าจะช่วยพวกแบบปรับสีผิวให้มันสม่ำเสมอกัน ซึ่งตัวทูเองอ่ะก็คือมีปัญหาเหมือนเดิมเลย คือช่วงแบบตรงเนี้ย คือแม่งเป็นสีผิวแบบไม่เท่ากันอ่ะ แต่คือตอนเนี้ยหลังจากใช้ไป หมดกล่องแล้วเหมือนกันนะ อันเนี้ยดี คือผิวอะสีผิวมันสม่ำเสมอเลยอะ มันดี แล้วก็แบบ พอใช้ไปอะคือหน้ามันก็แบบเหมือนปรับให้มันแบบสีผิวมันสว่างขึ้นกระจ่างใสขึ้น อันเนี้ยก็คือจริงเลย แต่ว่าตัวเนี้ยติดนิดนึงคือกลิ่นอะค่อนข้างแรง ใครที่แบบว่าเซนซิทีฟเรื่องกลิ่นอะไรเงี้ยแต่แปลกมากกลิ่นแรงเว้ย แต่มันเข้าใจว่ามันคงไม่ใช่กลิ่นแรงแบบกลิ่นน้ำหอมมั้งก็เคยแบบไม่แพ้เลยไม่อุดตัน แต่ติดอย่างเดียวเลยคือกลิ่นแรง แต่ที่ชอบเลยอะคือกล่องแรกที่ซื้อมา คือเนี่ยตัว Mountain Creek เนี่ย คือแบบ กลิ่นมันสบายอะสดชื่น อันดี แล้วก็ราคาก็ยังแบบพอทำใจซื้อได้อะไรเงี้ย อันนี้ก็ ถ้าถามว่าซื้อต่อไหมอะก็คือคงซื้อแหละ แบบซื้อไว้ใช้ในวันที่แบบว่าอยากจะแบบบูสต์หน้าตัวเองจริงๆอะ
หรือแบบในวันที่แบบเฮ้ยทำไมแบบสิวอุดตันมาเต็มเลยอะไรเงี้ยหรือแบบว่าในกรณีที่แบบเฮ้ยทำไมคือมันใช้ไว้ในกรณีที่แบบเราอยาก boost ผิวตัวเองอะ
ซึ่งเขาทำหน้าที่ของเขาได้เลิศมาก คือดีจริงๆ คือแบบ complete อะ นั่นแหละ ซื้อต่อแน่นอน นะคะ ก็อันนี้นะคะก็เป็น2สูตรที่ทูได้ลองใช้จากทาง dr. Spiller เนาะ ใครที่แบบว่า อยากจะลองบูสต์ผิวตัวเองดูนะคะ ก็แนะนำนะให้ไปลองหาซื้อได้นะคะ เดี๋ยวนี้เขาซื้อใน Lazada ก็ได้ 2 กล่องเนี่ยทูก็ซื้อใน Lazada แล้วก็ไปหากดโค้ดเอา 100-200 ลดได้ก็ยังดี โอเคนะคะ อันนี้ก็ จบแค่นี้สำหรับคอนเทนต์รีวิว Ampoule นะคะ ของ dr. Spiller ค่ะ ก็ถ้าสมมติว่าทูมีอะไรอัปเดตหรือมีอะไรที่น่าสนใจหรือใช้แล้วมันว้าวเนี่ย ก็จะเอามาบอกต่ออีกทีนึงนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย